สวัสดีค่ะ วิถีภูไท สวัสดีพี่น้องสุหม่องสุบ่อนนะคะ สุผู้สุคนค่ะพี่น้อง สุขสำบายดีอยู่บ่คะ คือสิแล้วไฮ่แล้วนาบ่ได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรเนาะ ยอดซับยอดวิวเฮาได้หลายอยู่บ่พี่น้องทางยูทูบ พี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ดีเป็นอะไรเนาะ การงานราบรื่นอยู่บ่ค่ะพี่น้อง ได้อุปสรรคขวางกั้นอยู่บ่ พะเลยกะ มื้อนี้ป้าแพรก็อยู่ภูอยู่ผาคือเก่าค่ะพี่น้อง เก็บบรรยากาศอยู่เทิงภูเทิงผามาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะ มื้อนี้นะเห็ดก็มีได้หลายกะด้อค่ะพี่น้อง พอได้แกงหนึ่งอยู่ดอกค่ะ ก็เลยเก็บวิวเก็บบรรยากาศสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาฝากเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งท้องนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าแพรพามาเบิ่งเพนเลยค่ะพี่น้อง หม่องนี้น่ะจะงามที่สุด หม่องเทิงภูนี่ค่ะ เดี๋ยวตามป้าแพรไปเบิ่งเลยค่ะ วิวท้องไฮ่ท้องนาบ้านป่าก็จะได้ประมาณนี้ละค่ะ เสียอย่างเดียวแต่ถ่ายไปทางซ้ายไม่ค่อยเห็นกะด้อ ไม่ค่อยได้กะด้อเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าไอ้ตะเง็นหรือว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะย้อนแสงเนาะ ถ่ายได้ ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะ อันนี้เพิ่นฮ้องว่าเพลอพี่น้อง ว่าดอนนี่นะ เพิ่นฮ้องว่าผาค้อยซะเนี่ยค่ะพี่น้อง นู่น สูงหรือต่ำค่ะพี่น้อง พุ้นนะ แพรกับพี่เคอก็ไม่ค่อยได้กะด้อเด้อค่ะพี่น้อง เสียวๆ ค่ะพี่น้อง เสียวๆ ค่ะ เพราะว่าจะลึกมากค่ะ ตั้งแต่ก็เป็นหม่องหาเห็ดคือเดียวเด้อค่ะพี่น้องนั่นนะคะ หาเห็ด เห็ดทั่วไปนี่แหละค่ะ เห็ดก่อ เห็ดเปลือกสมาปินี่แหละค่ะ นี่ผาค้อยก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ นี่นะคะ จะยาวไปตามมนนู่นละค่ะ นู่น วิวนี่จะสวยเด้อค่ะพี่น้อง นู่น พาชมบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเนาะค่ะ เป็นอะไรพี่น้อง ว่างามอยู่บ่ค่ะนั่นนะ วิวท้องไฮ่ท้องนาก็จะได้ประมาณนี้ละค่ะ นู่น สวนยางป้าแพรเด้อค่ะนั่นนะคะพี่น้องนั่นนะ พี่น้องเห็นอยู่บ่ค่ะนั่นนะ ห้ามโหยนะ หมู่หั้นน่ะจะเป็นสวนยางป้าแพรค่ะนั่นนะ น่ะ ที่ว่าอันเป็นเบิ่งๆ หม่องหั้นละค่ะพี่น้องนั่นนะ สวนยางป้าแพรอยู่ดอนหั้นละค่ะ นั่นละค่ะ ป้าแพรก็ห้ามโหยห้ามฮ้องไปหั้นละค่ะ เดี๋ยวพาถ่ายชมวิวต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ ฝาทางพุ้นก็เป็นป่ายางเพิ่นพุ้น เพิ่นหมดเด้อค่ะพี่น้องนั่น ป้าแพรก็สิห้ามโหยไปหั้นละค่ะ ไปนาก็ดีค่ะ บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาบ้านนอกบ้านนาก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่นะคะ วิวสวยๆ บรรยากาศบ้านภูไทค่ะพี่น้อง จะได้ประมาณนี้ละค่ะ นี่เทิงภูเทิงผา อากาศดีดีเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ท้องไฮ่ท้องนา เอามาฝากพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ เฮามาช่องป้าแพรก็อาจสิตอบซ้ายในกา ป้าแพรก็ไปหาคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีว่าซับน้อยซับหลายก็เฮามาหาโลดค่ะพี่น้อง ฝากกำลังใจไปหาพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ เฮอได้ยอดหลายๆ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ป้าแพรก็ได้ ได้ยอดซับ 800 กว่าแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่เฮามาเบิ่งป้าแพรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณกำลังใจสู่ผู้สู่คนค่ะ กำลังใจติดตามค่ะ ยังบ่ทันได้กดติดตามกดไลค์ให้กันอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง ส่งกำลังใจมาให้ป้าแพรเด้อค่ะ กำลังใจ ยอดซับ ยอดซับสไครบ์ ยอดไลค์ ยอดแชร์ ยอดวิวนะ คือกำลังใจที่ดีที่สุดค่ะพี่น้อง ฝากความไปหาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอมีความสุขความเจริญ นึกถึงสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ ทางมาเบิ่งช่องป้าแพรก็ดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าแพรก็ลงไปหยอดน้ำกรดแล้วค่ะบัดนี้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อยู่คืออยู่ไกลก็ฮักแพงกันคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ย่างเลาะภูเลาะผาเมือนำเดียวเด้อค่ะ บัดนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรก็จะค่อยเก็บวิวเทิงภูเทิงผาให้เบิ่งนะคะเด้อค่ะพี่น้อง มองเลยงามๆ กับป้าแพรก็จะเก็บฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะ เดี๋ยวย่างเมือนำเดียวเลยค่ะ ทีนี้นะคะ นู่น เดี๋ยวป้าแพรก็ย่างเมือหยอดน้ำกรดพุ้นละค่ะพี่น้อง บัดนี้นะคะ นู่นทางเตอพุ้นละค่ะพี่น้อง นั่นนะ สวนป้าแพรอยู่หม่องพุ้นละค่ะ นั่นนะ ห้ามห้วยเด้อค่ะบัดนี้นะ ย่างเลาะภูไปจนสุดแล้วค่ะ แล้วลงจากภูแล้วก็ขี่รถมาพี้ละค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะ ห้ามห้วยไปพุ้นละค่ะ แล้วไปหยอดน้ำกรดค่ะบัดนี้นะคะ เอาเดี๋ยวตามไปนำเดียวเลยนะคะ บรรยากาศดานซะเลยค่ะพี่น้องนี่นะคะ อันนี้ก็ต้นฮักดานค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ วิวงามบ่ค่ะพี่น้องวะ ค่ะพี่น้องชมภูชมผาเนาะค่ะ วันนี้เพราะว่ายามหาเห็ดออกก็มีที่ถ่ายกระโดดเด้อค่ะพี่น้อง นู่นทางไปก็ดีค่ะพี่น้อง ลงไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเลาะไปภูเลาะผาไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ นี่ทางย่างกะส่ำนั่นแหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ป่าต้นฮักดานค่ะพี่น้องนี่นะคะ ต้นฮักดานยามเพิ่นเป็นดอกก็จะงามงามเลยค่ะพี่น้องนี่นะคะ ต้นฮักดานหรือว่าต้นรักดานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่น อ๋อ มีแม่น อ๋อ ได้หมากพร้อมเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรถ่ายหมากให้เบิ่งค่ะพี่น้องนี่ หมากเพิ่นเลยว่า ลูกเพิ่นผลเพิ่นจะประมาณนี้นะคะเนี่ย โอ้ย ง่าน้อยเพิ่นหักแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เพิ่นก็จะเป็นหมากเป็นนี่เพิ่นค่ะนี่นะ หมากมีแน่เจอว่ากินได้หรือบ่ค่ะ ป้าแพรก็สิลืมๆ แล้วค่ะพี่น้อง ตอนยังน้อยมีแน่เจอว่าเคยกินหรือบ่ค่ะ สงสัยป้าแพรก็สิจบคลิปไปส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรต้องฟ้าวลงไปหยอดน้ำกรดค่ะ ถ้าฝนตกมาก็คือได้ถิ่มหมดเลยค่ะพี่น้อง แค่นี้ละก่อน แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพ้อเดี๋ยวใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะคะพี่น้อง อยู่เกออยู่ไกลก็ฮักแพงกันคือเก่า เฮ้ออยู่ดีมีแฮงนะคะพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เฮ้อถูกหวยลอตเตอรี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ไปเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ